สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมอยากจะสรุปชีวิตของแซมสันนะครับแซมสันนั้นพ่ายแพ้ตกหลุมพรางมีจุดตกต่ำและมีสาเหตุ3ประการครับการแรกก็คือเขาไม่เรียนรู้จากบทเรียนไม่สามารถถอดบทเรียนจากความผิดพลาดของตัวเองในอดีตได้ประการที่2เขาคบกับหญิงชั่วอยู่ในสถานการณ์อยู่ใน สภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีและประการที่3ครับเขาไม่จริงจังจริงใจกับพระเจ้าเขาไม่แสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเขาไม่มอบแผนงานของเขาให้กับพระเจ้า ในที่สุดชีวิตของเขานั้นตกต่ำจนถึงขีดสุดถูกจับแต่เรื่องไม่จบเท่านั้นครับเมื่ออ่านพระคัมภีร์ชีวิตของแซมสันนั้น เราเห็นแล้วครับว่าทุกคนมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมแซมสันตกต่ำขนาดนี้พระคัมภีร์ยังยกย่องให้เขาเป็นผู้วินิจฉัยพระคัมภีร์บันทึกชีวิตของเขาไว้ทำไมพี่น้องครับเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับและเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ช่วยไม่ได้ด้วย ถ้ามันจบแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นครับ เมื่อเราอ่านจวบจนถึงบทสุดท้ายของชีวิตแซมสันเราเห็นว่า เมื่อชาวฟิลิสเตีย ตัดผมแซมสัน ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เขาทำกับองค์พระเจ้าทิ้งไปผมของแซมสันนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ภายนอกเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่แหล่งพลังของเขาครับแหล่งพลังของเขาจริงๆมาจากพระเจ้า ผมนั้นเป็นเพียงแค่สัญญาณแห่งพลัง ผมนั้นเป็นเพียงแค่ สิ่งภายนอกที่บ่งบอกถึง พลังที่มาจากพระเจ้าของพระทานของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเขา เมื่อคนฟิลิสเตียโกนหัวเขาเหมือนกับพูดว่าเขา ได้รับรู้เคล็ดลับเขารู้เคล็ดลับของพลังแซมสันอยู่ที่ผม เขาคิดครับว่าแซมสันเอ้ยพวกเรานั้นแค่เปลี่ยนสภาพภายนอกของเจ้าตัดผมของเจ้าตามสภาพ ภายนอกของเจ้าเจ้าก็หมดพลังไปแล้ว แค่เปลี่ยนสภาพภายนอกตามสภาพของเจ้า หัวใจของเจ้า ก็ถูกตัดออกเคล็ดลับ ที่มาของพลัง ก็หมดไป ไหนๆเจ้าก็ไม่ได้อุทิศจริงจัง กับพระเจ้าของเจ้าเท่าไหร่นี่อาจจะเป็นคำปรมาสหรือคำดูถูกแซมสันดูถูกแซมสันก็เท่ากับดูถูกพระเจ้า พี่น้องครับชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะครับถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างที่เลวทรามต่ำช้าทำให้คนอื่นนั้นดูถูกพระเจ้า ดูถูกตัวเราพระเจ้าก็จะเสื่อมเกียรติพระเจ้าก็ไม่ทรงพอพระทัย ในชีวิตของเรานั้นหลายครั้งทีเดียวเราอาจจะชอบพูดเล่นไม่เป็นเรื่องเราอาจจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูเหมือนว่าคนธรรมดาทั่วไปเขาก็ทำกันแต่คนอื่นๆบางคนเขาอาจจะสะดุดกับชีวิตของเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนและเขาก็บอกว่าคริสเตียนทำแบบนี้ได้ด้วยหรือพี่น้องครับพระเจ้าก็เสื่อมเกียรติไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการที่เราจะรับรู้ว่าหลายครั้งสิ่งที่เราไม่ตระหนักหลายครั้งสิ่งที่เรามองข้ามไปในชีวิตของเราเราไม่รู้ว่าคนอื่นสะดุดมากน้อยขนาดไหนเราต้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดใจของเราออกนะครับยอมรับสิ่งเหล่านั้น มองเห็นสิ่งเหล่านั้นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอะไรบ้าง และเราก็จะสามารถที่จะขอพระเจ้าหยิบยกช่วยเราในการหยิบยกสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะไม่ลบหลู่พระเกียรติของพระเจ้าเราจะไม่เสื่อมเสียพระเกียรติของพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวนะครับ พระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่16ข้อ22บอกว่าแต่ไม่นานผมของแซมสันก็เริ่มยาวอีก นั่นคือกระบวนการการฟื้นฟู ใจของแซมสันกำลังเริ่มขึ้นครับเมื่อแซมสันอธิษฐานสารภาพบาปเมื่อเขาเริ่มมองหาแสวงหากำลังที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าให้เกียรติ ความต้องการของเขา ให้เกียรติคำอธิษฐานของเขาให้เกียรติชีวิตของเขาให้เกียรติความปรารถนาของเขา พระเจ้าให้เกียรติเขาโดยการฟัง และพระองค์ก็ ตอบคำอธิษฐานครับ ในที่สุดเราจะเห็นนะครับว่าพระเจ้าทรง ประทานกำลังพละกำลังคืนให้กับเขา แล้วแซมสันก็จบชีวิตตัวเองลงด้วยวีรกรรมที่น่าประทับใจเยี่ยงวีรบุรุษเพียงครับนี่คือบทสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่เราจะได้บทเรียนจากชีวิตของแซมสัน ว่า ไม่มีเวลาใดที่ช้าไปหรือสายเกินไปสำหรับการกลับใจใหม่ครับพี่น้องไม่มีเวลาใดที่ช้าเกินไป และสายเกินไปสำหรับการกลับใจใหม่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ไม่มีคำว่าสายไม่มีคำว่าช้าในการกลับใจใหม่ พี่น้องครับในการกลับมาหาพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อแซมสันถูกนำไปในวิหารใหญ่ของพระเทียมเท็จดาโกน เพื่อให้ศัตรูนับพันๆได้หัวเราะเยาะเย้ยเขาล้อเลียนเขาพี่น้องผมได้บอกไปแล้วครับว่าถ้าชีวิตของใครนั้นถูกล้อเลียนถูกหัวเราะเยาะว่าเนี่ยเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าทำงี้หรือ พระเจ้าของเรานะครับซึ่งเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ก็จะถูกหัวเราะเยาะด้วยถูกล้อเลียนด้วยครับฉันใดฉันนั้นศัตรูก็คือชาวฟิลิสเตียของคนอิสราเอลนับพันพันคนที่อยู่ในวิหารของพระดาโกนหัวเราะเยาะล้อเลียนแซมสันครับแซมสันถูกจับไปอยู่ระหว่างเสาหลักสองต้นของวิหารและด้วยพละกำลังทุกหยาดหยดที่พระเจ้าประทานให้ตามคำอธิษฐานของเขาเฮือกสุดท้ายเขาผลักเสาสองต้นนั้นล้มลงและหลังคาของอาคารวิหารมหึมานั้นก็พังคลืนลงฆ่าชีวิตของทุกคนในวิหารและอีก 3,000 คนบนหลังคา พี่น้องลองจินตนาการดูครับวิหารพระดาโกนมันคงจะยิ่งใหญ่มากนะครับมีคน 3,000 ยืนอยู่บนอัฒจันทร์หลังคาตรงนั้น เรามาดูนะครับว่าชีวิตของแซมสันผมอยากจะสรุปอย่างนี้ว่า พระเจ้าส่งแซมสันไปปราบปรามศัตรูก็คือฟิลิสเตียและเมื่อถึงบทสุดท้ายตอนสุดท้ายนี้พระเจ้าก็สามารถทำสำเร็จผ่านการตายของแซมสัน การตายของแซมสัน นะครับครั้งเดียวเท่านั้นเองเกิดผลมากกว่าช่วงเวลา20ปีที่เขามีชีวิตอยู่ในฐานะเขาเป็น ผู้วินิจฉัย และนี่เป็นประโยคที่น่ากลัวนะครับน่าเศร้าถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็คือบทสุดท้าย มันถึงจะ work ครับ20ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่ work เลยเพราะอะไรเพราะว่า3ประการครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา ในที่สุด แซมสัน ชนะศัตรูเมื่อพระเจ้าให้โอกาส ที่2ให้กับเขา พี่น้องครับพระเจ้าของเรานั้นเป็น God of the second chance เสมอ พระเจ้าประทานโอกาสที่2ให้กับเราเสมอ แซมสันได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ในบั้นปลายของชีวิตในจุดจบของชีวิตของเขา อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงในชีวิตของแซมสันที่อาจจะให้กำลังใจเราเล็กๆได้นะครับแต่กำลังใจใหญ่ๆอยู่ที่ว่า เราต้องรีบกลับใจก่อนที่เราจะไปถึงบทสุดท้ายของชีวิตเราต้องรีบกลับใจก่อนที่ ชีวิตของเราพระเจ้าจะใช้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะถล่มวิหารของพระดาโกน ถ้าเราอาจรู้สึกว่า เราสำมะเลเทเมากับชีวิต มากจนกระทั่งพระเจ้าไม่มีวันที่จะรักเราหรือ ขอให้จำเรื่องแซมสันนะครับ พระเจ้าไม่เคยเลิกล้มความรักที่มีต่อเราพระเจ้าไม่เคยเลิกล้มความตั้งใจพระประสงค์ของพระองค์ที่มี กับแซมสันฉันใดพระองค์ก็ไม่เคยที่จะ ละเลย ละเว้นเลิกล้มความตั้งใจที่มีกับพวกเราฉันนั้น พระองค์ก็ไม่เลิกหวังในตัวเรานะครับ พระเจ้าทรงเห็นศักยภาพในตัวของเรา เราจะต้องจำให้ได้ว่าและมั่นใจว่าพระเจ้าสร้างเรามาเพื่ออะไร เราถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ และเราจะค้นพบว่าตัวเองถูกสร้างมาเพื่ออะไรก็ต่อเมื่อ เราย้ายชีวิตของเรานั้นมาอยู่ณศูนย์กลางน้ำพระทัยของพระเจ้าครับศูนย์กลางแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราทำแบบนี้สิ่งต่างก็จะเริ่มลงตัวครับเข้าที่เข้าทางและเราก็สัมผัสกับพระพรความอิ่มอกอิ่มใจสันติสุขที่มาจากพระเจ้าและชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จในสายพระเนตรของพระเจ้าครับเมื่อเราตระหนักว่าเราทำสิ่งที่พระเจ้า ให้เราทำ พระเจ้าสร้างเรามาให้มาทำสิ่งนี้พระเจ้าเรียกเราให้เรามาทำสิ่งนี้นั่นคือสิ่งที่จะ fulfill เติมเต็ม ความต้องการลึกๆในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกทุกคนครับพี่น้องผมอยากจะบอกกับ ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำคริสตจักรว่าเราต้องตั้งคำถาม ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรจริงๆและเราจะต้องย้ายชีวิตของเราให้มาอยู่ในน้ำพระทัยซึ่งผมขอไม่เรียกว่าเป็นน้ำพระทัยผมขอเรียกว่าเป็นพระลิขิตของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าเจตนารมณ์ของพระเจ้าเจตจำนงที่พระเจ้าตั้งไว้ให้กับเราครับ ศูนย์กลางแห่งเจตจำนงนี้ ถ้าเราทำแบบนี้สิ่งต่างๆก็จะเริ่มลงตัวเราจะได้รับพระพรสันติสุขที่มาจากพระเจ้าจริงๆและในใจกลางของศูนย์กลางพระลิขิตศูนย์กลางเจตนารมณ์เจตจำนงของพระเจ้านั่นเองครับเราจะพบกับความสงบสุขเราจะได้พักสงบกับพระเจ้าในขณะที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับเราจะได้พักพิงในพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ขอให้การปลอบโยนการให้กำลังใจจะมาจากพระเจ้า ชีวิตของเราจะหายตกต่ำชีวิตของเราจะเป็นขาขึ้นครับไม่ใช่ขาลง ถ้าเราทำ แบบแซมสันตอนท้ายก็คือหันชีวิตมาหาพระเจ้า มอบทุกสิ่งทุกชิ้นส่วนในชีวิตของที่แตกสลายออกให้กับพระองค์ และให้พระเจ้าตรัสกับเราครับว่าพระเจ้าจะให้กำลังแก่เราที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นที่ผูกมัดชีวิตของเราและถ่วงชีวิตของเราอยู่ สิ่งเหล่านั้นที่ผูกมัดและถ่วงชีวิตของเราที่เป็นเหตุให้เราติดขัดไปหมด ขัดขวาง การทำงานของพระเจ้าในชีวิตของพวกเรา พระเจ้าจะรื้อมันออก พระเจ้าจะหยิบยกสิ่งเหล่านั้นออกไปครับ พระเจ้าจะฟื้นฟูชีวิตของพวกเรา พระเจ้าเท่านั้นครับที่รู้ถึงความยิ่งใหญ่และศักยภาพในชีวิตของเราและเราจะไม่มีวันนำสิ่งเหล่านั้นออกมาได้ด้วยตัวเองครับ เราต้องยอมให้พระเจ้าทำด้วยพลังฤทธิเดชของพระเจ้าขอให้การยอมจะเป็นของพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับที่จะยอมรับและยอมให้พระองค์ทำเสียในวันนี้ครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ วันเสาร์นี้เป็นวันพักผ่อน อาจจะเป็นวันทำงานของใครบางคนนะครับแต่เราต้องหาเวลาครับในการที่เราใคร่ครวญชีวิตของแซมสัน พี่น้องครับลองถอยไปนะครับตั้งแต่วันแรกชีวิตของแซมสันก็คือวันอังคารเริ่มต้นขอพี่น้องที่จะได้มีโอกาสทบทวนครับว่าหลุมพรางกับดักการที่ทำให้แซมสันนั้นต้องตกลงไป ชีวิตของเขานั้นแย่ลงมันคืออะไร3ประการ และเราเห็นถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าอย่างไรเราเห็นถึงการที่เขาได้กลับใจยังไง และในที่สุดแผนการของพระเจ้าก็สำเร็จในชีวิตของเขา ทั้งที่จริงๆแล้วเขาควรจะต้องประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้นานเขาควรจะต้องมีผลงานที่ดีกว่านี้มากมายนัก แต่เพราะอะไรครับที่ทำให้เขาไม่สามารถมาถึงจุดนี้ ที่พระเจ้าต้องการแต่แรกได้แต่ถึงไงก็ตามพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สองเสมอ ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าครับไม่มี เวลาไหนที่สายเกินไปในการกลับใจ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของเรา ที่จะสูงขึ้นไม่ใช่ต่ำลง ที่จะไม่ตกต่ำ ที่จะไม่ถอดใจท้อแท้ ที่จะไม่ใช่ชีวิตขาลงครับแต่เป็นชีวิตขาขึ้นจริงๆขอความรักพระคุณของพระเจ้านั้นดำรงอยู่กับพี่น้องที่รักทุกท่านเสมอ พี่น้องครับขอช่วยผมที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อให้คนอื่นๆ ที่ต้องการพระคำของพระเจ้าต้องการพระคุณของพระเจ้าอีกมากมายนะครับ ขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ